เอาผักอีกไหมครับ
สวัสดีครับ
เอาผักอีกไหม
ฟักข่าวกินไหม
ผักผักมันมีอะไรครับ
ถ้าไม่เบื่อครับ
อืมเขียวเขียวเลยลูก เอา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  เอาเฮาเอาเฮาเอาเฮาเอา เขียวเลยเขียวเลยแก้มมาไก่ อ้าว เป็นไงโชว์ดิโชว์ดิผักนะครับผัก จัดผัดผักโชว์ดิ ผักมีประโยชน์
กินนะ ทำมีประโยชน์นะ
อ่ะกินกินกิน
งำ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 
กินดิหนูกินเนี่ย เคี้ยวเลย กินเลยเออกินจัดจัดกินเลย
จ้าจ้าจ้า
อย่า อย่าให้เสียฟอร์มเลย
จ้าจ้า
เราบอกผักอะไรผักเป็นนะนะ
ทำมีประโยชน์
เออกินนะลูก
งำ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 
กินดิลูกกินเนี่ย โอ้เก่งว่ะ
อ่ะ
เออเคี้ยวเลยเหรอเนี่ย อือหือหล่นน้ำใหม่หล่นน้ำใหม่ หล่นทิ้งเอาใหม่ เอาหยิบใหม่หยิบใหม่
มีไก่มีประโยชน์นะ
เอากินไก่ด้วยเอากินไก่
งำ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 
โอเค ผักมีเลยนะ ผักมีมามีอะไร
ถาม ไม่มีในเลย
ผักมีอะไร
ทำมีประโย
โอเค
ชน์